เอาละครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black โต วันนี้ก็อยู่กับเกม Lord of Nazarick นะทุกคน ก็ <laughs> เป็นเรื่องที่แบบว่า ว้าวมากๆเลยเนาะสำหรับตัวละครใหม่ที่เพิ่งเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ C มาเนาะ แต่ตอนนี้ผมได้ข้อมูลจากหลายๆหลายๆอย่างละเหมือนมีคนบอกผมว่าเซิร์ฟ C เนี่ยจะอิงตามเซิร์ฟเวอร์ global ในการเข้าตู้หรือมั้งนะ แล้วก็ global เนี่ยเหมือนจะอิงตามไต้หวันอีกทีหนึ่ง ก็ขอบคุณคนที่ให้ข้อมูลผมมากๆเลยเนาะ ก็แน่นอนว่าตัวละครอย่าง Lupusregina ก็ได้เข้าสู่เซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวในวันนี้เดี๋ยวผมจะมา ทำการแปล skill ของนางกันนิดนึง แต่ผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าการแปล ข้อมูลและ skill ในที่นี้เป็นเพียงแค่การแปลคร่าวๆเท่านั้นเองเนาะอาจจะยังไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง 100% นะต้องขอบอกไว้อย่างนี้ก่อนเผื่อมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มอะไรขึ้นเข้ามานะ อาจจะเป็นเรื่องเปอร์เซ็นต์หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ในการ โจมตีหรือเป็นเปอร์เซ็นต์ในการแปะ debuff อะไรพวกนี้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ แล้วก็การแปลก็อาจจะยังไม่ใช่การแปลที่แบบถูกต้อง 100% เนาะบางทีผมอาจจะตกหล่นอะไรยังไงไปก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่เลยก็ผมเองก็ได้ทำไว้เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับข้อมูลของตัวละคร Lupusregina นะ เดี๋ยวเริ่มจาก ตัวนางกันก่อนตัวนางก็จะเป็นตัวละคร สาย debuff เลือดออกกันเนาะเริ่มจาก skill แรก skill แรกของนางก็คือเป็นการโจมตีเป้าหมายเดี่ยวเนาะสร้างความเสียหายกายภาพรุนแรงเท่ากับ 120% ของพลังโจมตีเนาะหลังจากนั้นมีโอกาส 100% เพิ่มสถานะเลือดออก 1 ขั้นให้กับเป้าหมาย 2 รอบ หลังจากนั้นก็มีโอกาสอีก 50% นะที่จะทำการกระตุ้นเลือดออกของเป้าหมายนะแน่นอนว่า นางเวลาโจมตี ก็จะทำให้ศัตรูติดสถานะเลือดไหลทันทีเลยนะ แล้วก็แปะสถานะเลือดไหลในส่วนตัวนี้ก็คือสามารถดูจากตรงนี้ได้เลยเนาะก็จะเป็นความเสียหายต่อเนื่องทุกครั้งที่ลงมือเนาะความเสียหายกายภาพ 25% ของพลังโจมตีแล้วก็สามารถซ้อนทับกันได้ทั้งสูงสุดถึง 10 ชั้นนะโดยที่สถานะอันเนี้ยจะสามารถลบออกได้เนาะ ส่วน skill ต่อมาก็คือ เมื่อ Lupusregina เนาะปรากฏตัวเนาะศัตรูที่มีเลือดออกเนาะจะได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก 9% เนาะแล้วก็เมื่อศัตรูที่มีสถานะเลือดออกตายนะก็จะโอนสถานะนั้นไปยังศัตรูที่มีสถานะเลือดออกน้อยที่สุดภายในสนามนะ แล้วก็หลังจากที่ย้ายสถานะเลือดออกไปแล้วเนาะก็จะทำให้กระตุ้น damage เลือดออกกับเป้าหมายทันที1รอบก็แน่นอนว่าหลังจากที่ย้าย skill เลือดออกไปก็ทำสถานะใส่ศัตรูเช่นกันเนาะแล้วก็แน่นอนว่าสถานะพวกนี้สามารถติดได้สูงสุดถึง10ชั้นเช่นกันนะ ส่วนสกิลต่อมาก็คือสกิลนี้ Lupusregina เนาะก็จะโจมตีศัตรูเป้าหมายทุกตัวเนาะก็จะเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพ 2 ระดับเท่ากับ 50% ของพลังโจมตี 2 ระดับในที่นี้ผมคิดว่าก็น่าจะประมาณ 100% ละมั้ง ไม่น่าจะเกินนี้เนาะถ้าเกิดว่าตกหล่นอะไรยังไงไปก็ต้องขออภัยด้วยเนาะหลังจากโจมตีแต่ละครั้งนะก็มีโอกาสถึง 75% นะที่จะเพิ่ม เลือดออก 1 ขั้นให้กับเป้าหมายนานถึง 2 รอบเช่นกัน ก็แปะสถานะเลือดออกตรงนี้เหมือนกัน แต่ว่าต่อมาจะเป็นสกิลนี้นะทุกคนอาจจะเป็นสกิล ultimate นั่นเองก็คือ Lupusregina นะโจมตีศัตรู1เป้าหมายเนาะสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ 78% ของพลังโจมตีเนาะแล้วก็หลังจากที่ได้รับความเสียหายนะจะมีโอกาสที่จะแปะ buff ที่เรียกว่า Wolf Blood Mark นะทุกคน ก็แล้วก็เป็นการแปะห้ามรักษาก็สามารถดูจากตรงนี้ได้ส่วน buff Wolf Blood Mark ก็คืออะไรก็คือ buff ในส่วนตรงนี้เนาะก็จะเป็น buff ที่ไม่สามารถล้างออกได้เนาะแล้วก็ เราจะได้ฟื้นฟู 30% ของความเสียหายเลือดออกอะมารักษาให้กับ Lupusregina นะก็คือทำให้นางสามารถ ฮิวตัวเองขึ้นมาได้อะถ้าเกิดว่าโดน ultimate ไปนะแล้วก็แปะให้ศัตรูตัวนั้นไม่สามารถ ได้รับการรักษาได้ แล้วก็หลังจากใช้สกิลไปแล้วเนาะมีโอกาส 100% ที่จะขยาย buff ที่เรียกว่าเลือดออกเนาะของเป้าหมาย 1 รอบเนาะแล้วก็หลังจากเจ้าของ ตัวละครที่มี buff ที่เป็น Wolf Blood Mark โจมตีนะ จะปล่อยสกิลพิเศษนะสกิลพิเศษก็คือเป็นการสร้างความเสียหายกายภาพเท่ากับ 75% นะของพลังโจมตีเมื่อโจมตีโดนเป้าหมายเนาะก็จะเพิ่มอัตราสถานะเลือดออก 2 ชั้นให้กับเป้าหมายทันทีมีโอกาส 100% เนาะแล้วก็ติดต่อกันถึง 2 รอบเช่นกันก็แน่นอนว่าทีมนี้มันเป็นทีมสถานะอยู่แล้วนะก็ศัตรูก็จะติดสถานะเลือดออกกันไปแบบ ยาวๆเลยแทบจะไม่มีโอกาสที่จะล้างได้เลยต่อให้ล้างได้ก็ติดต่อไปเรื่อยๆนะ ส่วนสกิล ไม่ใช่สกิลส่วนการประจำตัวของนางเนาะก็จะเป็นนี่เลยนี่เลยก็เริ่มจากสกิลแรกกันก่อนเนาะก็สร้างความเสียหาย เมื่อสร้างความเสียหายเลือดออกเนาะจะเพิกเฉยต่อการป้องกันของศัตรูถึง 30% ส่วนสกิลผลธรรมดาก็คือหลังจากโจมตีปกติเนาะความเสียหายของทักษะสกิลถัดไปก็จะเพิ่มขึ้น 12% ก็แน่นอนว่าเป็น Ignore Def นะแล้วก็เมื่อเราโจมตีปกติสกิลต่อไปที่เราออกอ่ะก็จะทำ damage แรงขึ้นถึง 12% ส่วนทีมในการแนะนำก็มีประมาณนี้เลยก็จะแบบว่าเป็น Lupusregina เนาะแล้วก็เป็นโคคิวทัสที่แบบว่าเป็นธงเนาะ ก็คือทำให้สถานะเลือดออกรวมไปถึงมีแพลตินัมหลอดแล้วก็เป็นตัวฮิลที่เป็นหมาหรือจริงๆจะใส่เป็นตัวอื่นก็ได้นะใส่เล่นคู่กับตัวฮิลที่เป็น น้องลิซาร์ดแมนตัวสีขาวก็ได้แล้วก็แบบว่ามีตัวเสริมเข้ามาในอนาคตเนาะส่วนข้อมูลทีมในที่นี้ผมเอามาจากในเกมล้วนๆเลย ก็ประมาณนี้สามารถจัดได้หลากหลายรูปแบบ แล้วก็อุปกรณ์ที่แนะนำก็จะใส่เป็นเซตนี้นะเป็นเซตเจาะทะลวงนะฮะ เจาะทะลวงเอฟเฟกต์เนาะ 20% แล้วก็หลังจากที่ใช้ทักษะเดี่ยวหรือว่ากลุ่มเนาะเป้าหมายที่ได้รับความเสียหายต่อเนื่องเนาะจะมีโอกาสถึง 50/20 เนาะจะถูกกระตุ้นความเสียหายก็คือไม่ว่าจะเป็นเลือดออกเผาไหม้หรือว่าไฟฟ้าช็อตก็ทำการกระตุ้นทันที หรืออีกเซตหนึ่งก็จะเป็นเพิ่มพลังโจมตี 10% เนาะ เพิ่มความเสียหายของเป้าหมายที่ได้รับ สถานะ 15% ก็แน่นอนว่าอันนี้จะเป็น buff ที่ทำให้สถานะรุนแรงยิ่งขึ้นนะเพราะว่าความเสียหายสถานะส่วนใหญ่จะมาอิงมาจาก ATK ซะส่วนใหญ่เนาะ แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คืออีกเซตหนึ่งก็คือเป็นเซตอัตรา critical เนาะก็หลังจากที่ใช้ทักษะแล้วมีโอกาสถึง 20% ในการที่จะช่วย ลดทักษะลง1รอบเนาะก็จะเป็นเซตรี cooldown ไวๆนั่นเอง โดยรวมก็ประมาณนี้นะไกด์ที่ผมทำไว้เนาะส่วนใครอยากจะได้แบบภาพชัดๆเดี๋ยวผมจะลงเอาไว้ให้ที่เพจนะก็ไปสามารถไปดูกันได้เลยเนาะ โอเคเดี๋ยวเราตัดมาที่เกมกันดีกว่าก็เดี๋ยววันนี้ผมเองก็จะเอาทำการเอาทีมไปลุยผมว่าจะจัดเอาไว้ประมาณ 2-3 ทีม แล้วก็ ผมเห็นมีผู้เล่นหลายๆคนคอมเมนต์ว่าให้ผมลองเอา ทีมไปลงหอคอยใช่ปะแต่ว่าน่าเสียดายที่หอคอยที่เป็นสถานะเลือดออกในที่นี้มันยังไม่เปิดวันนี้ งั้นเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าอยากให้ผมทำคลิปแยกยังไงก็ลองคอมเมนต์เอาไว้ได้เนาะเดี๋ยวผมจะลองเอาไปเล่นในไต่หอของอันนี้ให้ดู ไต่หอของหอเลือดออกนะ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาทดลองเล่นในโหมดทั่วๆไปก่อนก็แล้วกัน เริ่มจากนี่เลยเราไปบุกหมู่บ้านลิซาร์ดแมนกันต่อ คิดอะไรไม่ออกก็มาบุกหมู่บ้านลิซาร์ดแมนนี่แหละ ส่วนก่อนที่จะดูทีมเนาะเดี๋ยวผมให้ดู skill ของนางกันก่อน ตัวละครนางผมเองก็ปั้นเอาไว้นะเสียดายมากๆเลยคือผมไม่มีประจำตัวเนาะถ้าเกิดว่ามีประจำตัวก็คิดซะว่า damage มันจะแรงขึ้นมากกว่านี้ประมาณ 10-20% นะ ก็ผมเองก็ปั้นเวล100แล้วก็เอาประจำตัวที่แบบว่าธรรมดามาใส่นะ ก็3ดาวไม่ได้มีอะไรพิเศษนะมาเอา buff ข้างล่างเฉยๆ แล้วก็ ส่วน skill ก็คืออัพ skill 5ดาว3อันแล้วก็อีกอันหนึ่งยังเป็น4ดาวอยู่ก็อัพไปเพียงแค่นี้แหละไม่น่าจะได้อัพมากยิ่งกว่านี้ละ ส่วนขั้นก็ขั้น13เรียบร้อยเนาะส่วนเซตที่ใส่ก็จะใส่เป็นเซตนี้เลยเป็นเซตที่แบบว่า ทำให้มีโอกาสกระตุ้นพวก debuff ต่างๆแล้วก็อันนี้ก็เปิดเพียงแค่เวล13เท่านั้นเองเนาะไม่ได้อัพต่อละ ที่เหลือก็หมดเช่นกัน ก็เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่า สำหรับหมู่บ้านลิซาร์ดแมนในที่นี้เนาะก็เริ่มจากทีมแรกผมจะเริ่มจากเป็นทีมที่ ทุกคนพอจะหาได้ก็แล้วกันเนาะพอจะหาได้นะแต่ไม่ได้วงเล็บไว้ว่าทุกคนหาได้นะพอจะหาได้ก็แล้วกัน ก็จะเป็นน้องแน่นอนว่าตัวสำคัญนี่จะเป็นน้องก่อนเลย แล้วก็ ใส่เป็นน้องอีกตัวนึง Lupusregina 2ตัวไปเลย เพราะว่า Lupusregina ร่างนี้ใครๆก็มี ผมเชื่ออย่างนั้นมันจะมีคนที่ไม่มีให้ได้อยู่อีกไหม แล้วก็ใส่เป็นโคคิวทัส นี่เลย แล้วก็ อีกหนึ่งตัวละครจะใส่เป็น ชาวเทียก็ได้เผื่อในกรณีที่แบบว่า กลัวที่จะตายจะจัดแต่ว่าแล้วรอบนี้ผมใส่เป็นแพลตินัมหลอดให้ก่อน ก็แน่นอนนะว่าจะมีโคคิวทัสที่เป็นธงให้เนาะก็เดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าจะไหวไม่ไหวยังไงนะ เพราะผมเองก็เพิ่งจะมาลองเหมือนกัน แน่นอนว่าศัตรูมีทั้งหมด5ตัวเนาะ ก็ให้เริ่มจากอันนี้กังโล่มาก่อนเลย เพราะว่ากันตายนะ ทีมนี้ก็จะมีข้อเสียนิดนึง คือทีมนี้มันจะแบบว่าไม่ได้มีโล่อะไรหนาหนามากนะ คือมันก็มีโอกาสที่จะ โดน burst ตุ้มเดียวก็คือไปทั้งทีมได้อยู่เช่นกัน แต่ว่าทีมที่จะมาเสริมในอนาคตจะสามารถช่วยทำให้ ตัวละครเหล่านี้สามารถยืนได้นานยิ่งขึ้นเนาะก็เดี๋ยวเราผมเริ่มไปทีละ ทีมก็แล้วกัน แต่เพทินัมหลอดเนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่น่าสนใจมากเลยนะ ควรจะมีกันทุกคนนะ เพราะเป็นตัวละครที่เก่งมาก ปัจจุบันก็ยังเก่งอยู่นะ มีการ buff แล้วก็ฟาดไป 30,000สังเกตดูว่าศัตรูก็จะโดน เลือดไหลเลยกันเป็นหมื่นๆเลยนะ แล้วก็มีทั้งเลือดไหลมีทั้งอันนี้ด้วยนะ มีทั้งไฟฟ้าด้วย ควรไปเราก็เอาแพลตินัมหลอดไปป้องกัน แล้วก็ฟาดไป ต้ม 60,000ศัตรูก็แบบว่า ลดเลือดลงเรื่อยๆนะเราไม่รีบเราเน้นยืนธรรมดา แล้วก็ฟาดไปอีก 17,000 damage มันอาจจะไม่ได้ว้าวมากนะ damage burst อะเพราะว่าทีมนี้จะเป็นทีมที่เน้นสถานะล้วนๆเลย คือ damage burst มันอาจจะเห็นเลขมันอาจจะเล็กๆไปหน่อยอะแต่ว่า คือ damage จริงๆของมันอะมันรุนแรงมากเลยนะ เพราะว่ามันมาจากอันนี้เลยนี่สังเกตไหมว่า Lupusregina เนี่ย damage มัน 300,000 เลยใช่ปะสังเกตนะว่าตอนที่เรา burst แต่ละรอบอะมันจะทำ damage เพียงแค่หลักหมื่นหมื่น 20,000 30,000 40,000อะไรพวกนี้ มันจะไม่ได้ทำ damage อะไรเยอะเนาะแต่ว่า damage จริงๆของนางอะจะมาจาก ติดสถานะเลือดไหลล้วนๆเลย ก็ได้เราลองเปลี่ยนทีมก็เมื่อกี้เราไปเจอกับหมู่บ้านลิซันแมนเนาะรอบนี้เดี๋ยวเรามาเจอกับไอ้ตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้รู้สึกว่าจะมีประมาณ 3-4 ตัวนะมั้ง ทีมในที่นี้เดี๋ยวผมจะยกระดับทีมขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่าการที่นางมาแล้ว เดี๋ยวจะมีตัวละครเข้ามาเสริมนะก็จะเป็นเดมิเอิร์สร่างนี้เลย นี่
どうされましたか？
จะเป็นเดมิเอิร์สในร่างนี้ ก็ คิดว่าตัวละครเดเมิร์ร่างนี้น่าจะมาต่อจากนางเลยแต่ข้อมูลเนี่ยผมทำเอาไว้ให้นะ แล้วก็ ตัวละครที่นางสามารถใช้ได้อีกเหรอ แล้วก็ตัวเราเป็นตัวละครที่แบบว่า ทุกคนพอจะมีกันใช่ไหม ผมขอดูก่อนนะทุกคนพอจะมีกัน จริงๆจะใส่เป็นอัลเบโดก็ได้นะแบบละทิ้งการป้องกันไปเลยอะ จะทำให้ศัตรูมันจะได้มีสถานะทั้งเลือดออกแล้วก็เผาไหม้นะแต่ผมกลัวว่ามันอาจจะยืนไม่ไหวอะดิ เอาเป็นงั้นเอาเป็นประมาณนี้ไปก่อนก็ได้เนาะเหมือนการคิดซะว่าเราละทิ้งการป้องกันไปเราถอดไปที่น้ำอลอดไปแต่ว่าใส่เป็นเดมิเอิร์ธร่างใส่หน้ากากมาแต่ว่าเดมิเอิร์ธใส่ร่างใส่หน้ากากในที่นี้ก็เป็นเดมิเอิร์ธที่ เป็นเดมิเอิร์ธที่เป็นสายแทงอยู่แล้วเนาะเนี่ยสังเกตว่ามันจะเป็นรูปโล่เนาะโล่สีแดงเดี๋ยวเราไปลองดูกัน ไม่รู้จะไหวไม่ไหวยังไงนะเดี๋ยว ลองดูก่อนได้เนาะ ไม่รู้ว่าไอ้ด่านหลังๆมันจะแรงขนาดไหนอะ ผมก็หวั่นๆมันจะยืนไม่ไหวเหมือนกัน โอ้โหเอาวะ โดนตัดฮิวว่ะอย่างนี้มันจะไหวไหมเนี่ย ไปยังไป60,000ล้าง โดนตัดฮิวไปนี่จ่อยอะ แทงปุ๊บ ลูปัสขวดละปุ่ม ตายไปหนึ่ง เหลืออีกสี่ แล้วก็เดมิเออร์ศาสตร์ไป ก็ติดสถานะกันรัวๆนะ เรียบร้อยพวกนั้นก็แบบติดสถานะเลือดไหลตายไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ให้น้องฮิวขึ้นมา สังเกตว่าตัวละคร leader ผมไม่ได้ใช้เป็นท่านไอนะเพราะว่า ให้มาดู damage ของอันนี้เลยล้วนๆเลยให้มาดู damage ของตัวละครล้วนๆถ้าเกิดว่ามี damage ท่านไออาจจะช่วย burst แบบตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตาม มันอาจจะไม่ได้สมดุลอะไรมากเนาะ
痛みのない罰は意味がないっすよ。
ก็แน่นอนว่าสามารถผ่านมาได้นะ ก็คือ damage ของ Lupusregina รอบนี้ก็อยู่ประมาณ 200,000 เนาะ ที่เหลือก็มาจากโคคิวทัสแล้วก็มาจาก เดมิเอิร์ธ ซะส่วนใหญ่ส่วนตัวฮิวไม่ได้ทำ damage อะไรแล้วก็ ทัสมีก็ไม่ได้ทำ damage อะไรเช่นกันเนาะ ก็ประมาณนี้ส่วนทีมที่จะยกระดับขึ้นไปอีกนะแต่ผมไปเล่นด่านอื่นแล้วกัน ด่านนี้แล้วกันด่านนี้ยังไม่ได้เก็บดาวเลย ทีมที่จะมาเสริมยกระดับในอนาคตอีกนะก็จะเป็นน้องคนนี้เลยจะเป็นน้องเมสแมลงนั่นเอง น้องเมสแมลงในที่นี้สามารถ ใส่แทนน้องคนนี้ก็ไปได้เลยก็ได้นะแต่ว่ามันจะมีข้อเสียมากๆเลยก็คือ ทีมเนี้ยมันจะไม่มีตัวฮิวนะ
触っちゃダメだから。
มันจะเป็นข้อเสีย ที่แบบว่า ใหญ่หลวงนิดนึง แล้วก็ทีมมันก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่ เพราะว่ามันเป็นตัวละครระดับ SSR หมดเลย หรือจริงๆเราอาจจะละทิ้งโคกิทัศไปเลยก็ได้นะ แบบไม่ใส่โคกิทัศไปเลยอะ เดี๋ยวผมขอลองดูก่อนก็แล้วกันแบบ ไม่อันนี้ไม่ใส่ตัวฮิวนะแบบไม่ใส่ตัวฮิวดูว่า ทีมแบบที่แบบว่าเน้นสถานะจ๋าๆอย่างเงี้ย คือมันจะพอยืนไหวไหม เดี๋ยวลองดูก่อน ถ้าไม่ไหวยังไง เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนแบบถอดโคกิทัศออกอย่างเงี้ยไม่เอา skill ธงนะจะเอา skill damage ล้วนๆเลยโอ้โหแต่ว่า มันเป็นบอสต้นไม้อะดิ แต่ผมคิดว่าน่าจะไหวอยู่น่าจะไหวอยู่ เพราะว่าอย่าลืมว่ายิ่งมันมีตัวเดียวนะ คือมันโดน damage ไอ้ดอทอะมันก็จะโดนแรงแรงขึ้นเรื่อยๆอยู่แล้ว แล้วก็ทำ damage ตัวมันตัวคนเดียวได้ง่ายๆเลย โหน้องน้องแม่งยิงเสริมทีละ16,000อะ สาดไปสาดไป โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยแต่ผมว่ายืนไหววะ แต่มันอาจจะไม่อันนี้เนาะ มันอาจจะไม่ได้ว้าวมากอะถ้าเกิดว่าเป็น PVP มันอาจจะไม่ไหวอะผมว่านะ อันนี้มันอาจจะเป็นมอนเฉยๆแต่ว่าศัตรูก็แบบว่าโดนเลือดไหลค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยเนาะเพราะว่ามีทั้งไฟมีทั้งสายฟ้ามีทั้งเลือดออกอะ เรียกได้ว่ามันจะเป็นทีมสถานะจ๋าๆเลย แล้วก็มีการติดยุยงยุยุจากเดมิร่างนี้ด้วยเนาะ แต่ผมทำข้อมูลให้อีกทีหนึ่งนะว่าทำอะไรได้บ้างผมน้องเบิร์ดไป10,000แล้วก็เลือดไหลกันแบบโหโดนกันไปเยอะ เรียบร้อยอันนี้50,000ก็คือยืนพอจะยืนไหวอยู่ งั้นก็คงไม่ต้องไปลองทีมที่แบบว่าไม่ใส่ตัวฮิวละแต่ที่แน่ๆทีมเลือดออกอะยังไงก็ควรมีตัวฮิวนะทุกคน เพราะผมมองว่าข้อเสียของทีมนี้มันจะบางมากๆเลย ก็ damage ก็ทำไปอยู่ที่ประมาณ201,000เช่นกัน รับของมา ก็จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเกิดว่ามาทดลองด่านในพวกนี้ทุกคนอาจจะคิดว่ามันแบบว่า โอ้มันก็แค่ด่านทั่วๆไปมันก็ผ่านได้เนาะแต่ว่า ผมไม่สามารถเอาลงไป test ใน PVP ได้นะ เพราะว่า PVP ในตอนเนี้ย มันเป็น meta ปัจจุบันทั้งหมด คือ เราเอาทีมอย่างตะเกียเนี่ยไปเล่นอ่ะ ผมการันตีได้เลยว่า เรายืนไม่ไหว เพราะว่ามัน burst ตุ้มเดียวก็คือไปทั้งทีมเลย อย่างส่วนใหญ่เห็นไหมสังเกตว่ามันจะเป็นแบบทีม burst ซะส่วนใหญ่แล้วเนาะใน meta ปัจจุบันพวกเนี้ยเนี่ยทุกคนก็มีสมองม่วงกันทุกคนอยู่แล้วโอเคก็เอาเป็นว่าคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้ก็แล้วกันเนาะใครที่มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนคลิปด้วยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบายเจอกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ